ระบบสนับสนุนการให้บริการงานทะเบียนราษฎร โดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ่อไทย โดยระบบประกอบด้วย ห้า เมนูดังนี้ หนึ่ง จองคิวใช้บริการล่วงหน้า สอง การประเมินความพึงพอใจ สาม ตรวจสอบเอกสารก่อนใช้บริการ สี่ คู่มือประชาชนและดาวน์โหลด และ ห้า ร้องเรียนและเสนอแนะ การตรวจสอบเอกสารก่อนใช้บริการ ให้ท่านเลือกเมนูตรวจสอบเอกสารก่อนใช้บริการ ให้ท่านกรอกชื่อสกุลและเบอร์โทรศัพท์ของท่าน จากนั้นให้ท่านเลือกแถบตรวจเอกสาร และเลือกประเภทของการดำเนินการที่ท่านต้องการ ระบบจะแสดงรายละเอียดดังนี้ ผู้แจ้งหรือผู้ที่สามารถดำเนินการยื่นคำร้องได้ และเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการดำเนินการนั้นๆ จากนั้นให้ท่านถ่ายรูปหรืออัปโหลดภาพเอกสารของท่านตามหัวข้อเอกสารทีละประเภท สำหรับเอกสารประเภทบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อความปลอดภัยทางข้อมูล ระบบจะแสดงตัวอย่างให้สำหรับจัดเตรียมเอกสารดังกล่าวเท่านั้น เมื่อท่านอัปโหลดภาพเอกสารทั้งหมดครบแล้วให้ท่านเลือก บันทึก จากนั้นให้ท่านรอการแจ้งเตือนผลการตรวจสอบเอกสารดังกล่าว จากเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ผลการตรวจเอกสาร เมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาเอกสารของท่านที่ท่านได้ส่งตรวจสอบไว้ในระบบ หากเอกสารของท่านถูกต้องเรียบร้อยและครบถ้วน ผลการตรวจสอบเอกสารจะถูกส่งไปยังช่องสนทนาของท่าน ท่านสามารถนำเอกสารดังกล่าวมาติดต่อดำเนินการได้ เมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาเอกสารของท่านที่ท่านได้ส่งตรวจสอบไว้ในระบบแล้วพบว่าเอกสารดังกล่าว ยังไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ผลการตรวจสอบเอกสารจะถูกส่งไปยังช่องสนทนาของท่าน ท่านสามารถเลือกรายละเอียดเพื่อดูจุดบกพร่องของเอกสารได้ เมื่อท่านดำเนินการแก้ไขเอกสารเรียบร้อยตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่แล้ว ให้ท่านเลือกแก้ไขเอกสาร และทำการถ่ายภาพหรืออัพรูปภาพเอกสารเพื่อส่งตรวจใหม่อีกครั้ง